สวัสดีครับนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีทุกท่านนะครับผมดรดำรงสมมิตรนะครับเป็นรองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีครับอาจารย์
ครับก็สวัสดีครับผมดรพรเทพพวงประโคนนะครับเป็นผู้ช่วยคณบดีก็คณะเดียวกันนะครับก็วันนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ทุกคนคงมีข้อสงสัยมากๆก็คือเรื่องของการจัดการเรียนการสอนการสอบในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะครับ
ครับ ครับ ทีนี้ทุกคนทราบแล้วว่ามีการศึกษาหนึ่งทับสองห้าหกสี่เนี่ยเราจะต้องมีการเรียนการสอนแบบออนไลน์
ครับ
เบื้องต้นเนี่ยนะครับเราจะออนไลน์กันไปจนถึงประมาณก็คือถึงสอบกลางภาค
ครับ
เราคาดหวังว่าหลังจากสอบกลางภาคเสร็จแล้วเราน่าจะกลับเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยได้นี่คือเบื้องต้นก่อน
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับทำไมเราต้องออนไลน์ในช่วงต้นครับอาจารย์
ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่จะแย่ลงนะครับ ทางส่วนกลางก็คือสสบค
อืม
แล้วก็ทางกระทรวงอุดมศึกษาเนี่ยก็ได้มีประกาศนะครับห้ามไม่ให้สถาบันการศึกษาในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยจัดการเรียนการสอนออนไซต์หรือว่าในพื้นที่
ครับ อืม ครับ
แต่อนุญาตให้มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ได้
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยทางมหาวิทยาลัยทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการตามสิ่งที่ถูกระบุเอาไว้
ครับ
นะครับทำให้เราต้องมีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ซึ่งเบื้องต้นอย่างที่อาจารย์ดำรงแจ้งเอาไว้เนี่ยเราจะมีการเรียนการสอนแบบออนไลน์จนกระทั่ง
อืม
หลังสอบ midterm ซึ่งกำหนดหลังสอบ midterm ของเราเนี่ยถ้าเอาวันที่เป๊ะๆก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
ครับ
หวังว่าวันที่ สามสิบ สิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยเราจะสามารถกลับเข้ามาเรียนในสถาบันของเราได้
ครับผมเบื้อง
นะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นของเราก่อนนะครับ
ครับผม ทีนี้พอเราเรียนออนไลน์เนี่ยตอนนี้แล้วรูปแบบการเรียนการออนไลน์ทั้งบรรยายและวิชาปฏิบัติการตอนนี้เราจัดเป็นยังไงบ้างครับมีกี่รูปแบบครับอาจารย์
ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนสำหรับนักศึกษาปีสองปีสามปีสี่น่าจะพอมีความคุ้นเคยแต่น้องๆปีหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยอาจจะยังสงสัยอยู่นะครับออนไลน์มีหลายรูปแบบแต่จริงๆแล้วที่มหาวิทยาลัยของเราใช้เนี่ยเราจะใช้
อืม
Google Classroom เป็นแพลตฟอร์มหลัก
ครับ ครับ
นะครับการออนไลน์จริงๆเนี่ยเราใช้ Google Meet นะครับฉะนั้นเนี่ยก็อยากฝากให้ทุกคนเนี่ยไปลองทำความคุ้นเคยกับแพลตฟอร์มเหล่านี้ก่อน
ครับ ครับ
ทีนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวขอขยายความนิดนึงพอดี Google Meet นะครับสำหรับนักศึกษาใหม่ปีที่หนึ่งเพิ่งเข้ามาเนี่ยฮะถ้าจะเข้าเรียนได้สะดวกนะครับนักศึกษาสามารถเข้าที่เป็นรหัสรหัสนักศึกษาเราแล้วก็ at mut acds dot com ซึ่งเป็นเมลของมหาวิทยาลัยนะครับอันนั้นจะเข้าได้สะดวกนะครับอ่ะเจอครับอาจารย์
ครับ อืมครับ อ่าทีนี้เนี่ยก็มาเล่าให้ฟังต่อว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวเนื้อหารายวิชาของคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเราเนี่ยมันจะแบ่งรายวิชาออกเป็นสามกลุ่มนะครับสามลักษณะ กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยก็คือวิชาบรรยายล้วนๆหรือว่าวิชาเลคเชอร์ล้วนๆนะครับกลุ่มที่สองเนี่ยก็คือวิชาเลคเชอร์ติดดาวหมายความว่ามีทั้งเลคเชอร์และก็แลบอยู่ในรายวิชาเดียวกันกลุ่มที่สามซึ่งเป็นกลุ่มสุดท้ายนะครับเป็นวิชาแลบล้วนๆไม่มีเลคเชอร์ปนเลยมีสามกลุ่ม
ครับ อืม ครับ
ทีนี้ลองมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีการจัดการเรียนการสอนยังไงนะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับวิชาเลคเชอร์ล้วนเราก็จะจัดการเรียนการสอนสิบห้าครั้งตามกำหนดเวลาที่ระบุเอาไว้ในคาบเรียนนั้นๆ
ใช่เช่น วิชาไหนที่สามารถจะเรียนได้เช่นหมวดสังคมเขาก็จะเรียนตามตารางทั้ง
ครับ
อ่าก่อนกลางภาคหลังกลางภาคส่วนในออนไลน์ก็ออนไลน์ไปเข้าหมอได้ก็มาเรียนไปก็สิบห้าครั้ง
ครับก็เบื้องต้นเนี่ยเป็นออนไลน์ล้วนๆนะครับตามกำหนดเวลาที่ระบุเอาไว้
ครับผม ครับผม
นะครับหลัง midterm ถ้า onsite ได้ก็จะกลับมา onsite ก็คือตามเวลาที่ระบุเอาไว้เช่นเดียวกันกรณีที่สองอย่างที่บอกว่าเป็นวิชาเลคเชอร์ติดดาวหมายความว่ามีแลบด้วย
ครับ โอเค อืม
ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยวิชานี้โดยปกตินะครับในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราเรียนเลคเชอร์หนึ่งครั้งนะครับเราเรียนแลบอีกหนึ่งครั้งแปลว่าเราเรียนสองครั้งนะครับพอมันเกิดสถานการณ์วิกฤตนะครับเราไม่สามารถเข้ามาทำแลบได้รูปแบบการเรียนการสอนเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับในในวิชาติดดาวเนี่ยแบบที่หนึ่งนะครับก็คือบางวิชานะครับจะเอาเลคเชอร์มาสอนเลคเชอร์แล้วก็เอาคาบแลบเนี่ยมาสอนเลคเชอร์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยภายในเจ็ดสัปดาห์เนี่ยเราจะได้เรียนเลคเชอร์ทั้งหมดสิบสี่ครั้ง
อืมอืม อืม สิบสี่ครั้ง
ครับผมแล้วก็หลัง midterm เนี่ยอาจจะมีอีกหนึ่งครั้งที่เป็นเลคเชอร์
ใช่ก็เป็นสิบห้า
ส่วนแลบนะครับทุกอย่างจะถูกโยกไปไว้หลัง midterm หมดเลยเพราะฉะนั้นก็อาจจะได้ทำแลบสองครั้งต่อสัปดาห์ยาวเข้าไป
อ่า อ่าก็คือแบ่ง ตอนหน้าและตอนหลัง
ครับ
อ่าตอนหน้าตอนแรกเป็นเลคเชอร์ตอนหลังเป็นวิชาปฏิบัติการ
อ่าคล้ายๆแบบนั้น
อ่า
อันนี้คือรูปแบบที่หนึ่งของวิชาติดดาว
ครับ
ทีนี้วิชาติดดาวเองก็อาจจะสามารถจัดการได้อีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
ก็คือในคาบเลคเชอร์เนี่ยก็จะเรียนเลคเชอร์ไปเรื่อยๆนะครับก่อน midterm ก็จะเจ็ดครั้งแล้วหลัง
อืม
midterm ก็อาจจะเป็นเลคเชอร์อีกแปดครั้ง
แปดครั้ง
แต่ว่าช่วงก่อน midterm ที่เคยเป็นแลบ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้จัดให้มีการเรียนการสอนนะครับอาจจะมีไม่มีเลยหรืออาจจะมีอะไรก็ตามที่สามารถออนไลน์ได้
อืม ครับ
ส่วนแลบจริงๆที่จะต้องลงมือปฏิบัติการเนี่ยนะครับก็มาจะจะมาอยู่ส่วนหลัง midterm ที่เราเริ่มเข้ามาในมหาวิทยาลัยเราได้แล้ว
อ่า ส่วนตอนท้าย
ใช่แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับเนื้อหาแลบทุกแลบที่ถูกระบุไว้ในประมวลการสอน
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยจะต้องได้เรียนจนครบนะครับ
อืม ทีนี้วิชาบางตัวที่มันเป็นแลบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอาจารย์
ครับแลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนื่องจากในช่วงก่อน midterm เนี่ยเราคงไม่สามารถเข้ามาจัดให้มีการเรียนการสอนได้
อืม
ทุกอย่างก็จะถูกโยกเข้าไป
ครับ
เรียนในช่วงหลัง midterm
ก็คือก่อน midterm งดเลยแล้วหลัง
ครับ
midterm เนี่ยพอเข้ามาที่มหาวิทยาลัยได้เนี่ย
ครับ
อาจารย์เขาก็จะจัดการเรียนการสอน
ครับ
ให้ครบตาม content ตามเนื้อหาของใบประมวลการสอน
ครับ ครับ
อ่าประมาณนี้นะครับอาจารย์
ครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเนื้อหาจะขาดหายไปจะไม่ได้ทำแลบบางแลบเนี่ยไม่ต้องกังวลครับ
ครับ ทีนี้พอเรียนแบบนี้เสร็จปุ๊บเรื่องการให้คะแนนการสอบมันเป็นยังไงบ้างอาจารย์
หลายคนคงกังวลว่าเอ๊ะอย่างเมื่อกี้พอเราบอกว่าเลคเชอร์ เรียนแบบวิชาติดดาวเนี่ยมาเรียนอัดก่อน midterm หมดเลยโอ้ยเนื้อหาที่จะต้องสอบเนี่ยอยู่ดีมาอัดสอบทีเดียวเนี่ยหนักแน่
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม final
ไม่ไม่มีแบบนั้นนะครับก็คือโดยปกติเนี่ยของคณะวิศวกรรมศาสตร์เราเนี่ยเราจะแบ่งสัดส่วนคะแนนออกเป็นสามส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งนี่ก็คือคะแนนเก็บ
ครับ อืม เก็บ
นะครับส่วนที่สองนี่คือคะแนนสอบกลางภาค
ครับ
ส่วนที่สามเนี่ยคะแนนสอบ final
ครับ
นะครับถ้าเกิดเราถูกถูกเรียนเจ็ด week สิบสี่ครั้งเนี่ยนะครับอาจารย์ผู้สอนเนี่ยก็จะต้องมีการแบ่งทยอยเก็บคะแนนนะครับพอเราเรียนจบเรื่องนึงนะครับอาจจะต้องมาจัดให้มีการสอบหรือการเก็บคะแนนออนไลน์นะครับหนึ่งครั้งไปเรื่อยๆจะไม่มีการมาอัดทีเดียวนะครับ
ครับ อ่า ใช่ concept ก็คืออาจจะทยอยสอบหรือทยอยเก็บคะแนนโดยที่จะไม่ไปกองร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ไม่ใช่แน่นอนครับอืมแล้วถ้ากรณีแบบว่าบางวิชาเขียนได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ครับ
final เลยเนี่ยความหมายของเขาคืออะไรอาจารย์
จริงๆเนี่ยทางคณบดีของเราเนี่ยก็ได้โทรไปสอบถามแล้วนะครับ
ครับ
ก็อาจารย์ก็แจ้งว่าจริงๆอาจจะเขียนไว้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยอาจารย์ก็ก็จะแบ่ง
อืม
การเก็บคะแนนออกเป็นช่วงๆสุดท้ายเนี่ยคะแนนอาจจะไปถูกรวมเอาไว้
ใช่
ตอนนั้นแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยจะไม่ได้ทำครั้งเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ ทีนี้คำถามถัดมาครับอาจารย์ บางคนเนี่ยนะ ปีท้ายๆแล้วตั้งใจจะจบในภาคการศึกษาหนึ่งทับสองห้าหกสี่
อืม
แต่ว่ามีความกังวลใจว่าเฮ้ยผมจะจบได้ไหมวิกฤตโควิดนะทั้งแลบทั้งบรรยาย ถ้าเกิดบรรยายปฏิบัติการมันถูกเลื่อนไปมันจะยังไงอาจารย์ยังไงฮะ
อันนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดนักศึกษาที่รู้ตัวนะครับว่าจะต้องสำเร็จการศึกษาภายในภาคการศึกษานี้จริงๆนะครับก็ให้รีบแจ้งอาจารย์ผู้สอนนะครับรีบติดต่อเข้ามาทางคณะทางคณะเนี่ยจะหาวิธีการบริหารจัดการเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยสามารถสำเร็จการศึกษาได้
อืม
ครับคือเราก็อาจจะมีการจัดแลบหรือจัดอะไรบางอย่างเนี่ยให้นักศึกษาเป็นกรณีพิเศษสำหรับคนที่จะสำเร็จการศึกษาและจำเป็นจริงๆอันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเราเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์วิกฤตนะครับทุกสิ่งทุกอย่างถูกบริหารด้วยข้อยกเว้นหลายประการดังนั้นเนี่ยการเรียนการสอนของเราเนี่ยเราก็พยายามที่จะยืดหยุ่นนะครับพยายามที่จะให้ทุกอย่างคงคุณภาพ
ครับ อืม ครับ
แต่ก็อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับนักศึกษาก็จะต้องจบตามเกณฑ์ได้นะครับไม่ไม่ต้องกังวลว่าจะจบช้าเพราะว่าสถานการณ์โควิด
ใช่ ใช่ คือ คือวิกฤตนี้ไม่มีผลต่อการสำเร็จการศึกษาคุณแน่นอนจบได้ตาม
ครับ
ตามที่คุณวางแผนไว้
ใช่ครับ
ทีนี้บางคนทำโปรเจกต์จะทำโปรเจกต์เทอมนี้เข้ามาได้ไหมครับอาจารย์
ครับ จริงๆเนี่ยบอกเลยว่าก็เข้ามาได้สิ่งที่ทางส่วนกลางไม่อนุญาตให้เราทำก็คือห้ามเราจัดให้มีการเรียนการสอน
อืม
นะครับแต่ว่ากิจกรรมอื่นๆที่ไม่ใช่การเรียนการสอนเนี่ยทางส่วนกลางก็ยังสามารถอนุโลมให้เราเข้ามาใช้พื้นที่ได้
อ่าใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเข้ามาทำโปรเจกต์หรือการที่จะเข้ามาพบอาจารย์นะครับบางทีเราเรียนวิชาแบบออนไลน์
ครับ
อยากจะคุยกับอาจารย์อยากจะเจออาจารย์เนี่ยก็สามารถเข้ามาได้ในทุกวิชาเนี่ยเขาจะมีการให้
อืม
Office Hour เอาไว้
อืมอืม อืม
นะครับก็คืออย่างแรกสมมุติว่านักศึกษาเรียนออนไลน์เนี่ยบางครั้งมีข้อสงสัยอาจจะถามใน Google Classroom ได้คำตอบไม่ชัดเจนนะครับอยากจะขอคำอธิบาย
อืม มาพบ
ก็สามารถมาพบอาจารย์ได้
มาพบอาจารย์ตัวเป็นๆครับ
ใช่ ในทุกทุกวิชานะครับอาจารย์จะต้องมีแจ้งว่า Office Hour เนี่ยชั่วโมงที่อาจารย์จะอยู่ประจำที่มหาวิทยาลัย
อืม
แล้วก็สามารถให้นักศึกษาเข้าพบเพื่อปรึกษาคำถามต่างๆนะจะต้องมีระบุว่าอย่างน้อยอาจารย์ท่านละ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์
ใช่ คือจริงๆแล้วอาจารย์เข้ามาทำงานตามปกตินั่นแหละแต่ว่าคำว่า
ครับ
Office Hour ก็คือว่าเข้ามาเนี่ยคุณเจอแน่ๆเจอ
ก็คืออาจารย์จะต้องทำตัวให้ว่างตอนนั้น
ทำตัวให้ว่างตอนนี้เพื่อพูดพูดพูดคุยกับนักศึกษาอยู่แล้วนะครับอ่า
ใช่ครับ
ทีนี้นักศึกษาจะเข้ามาอย่างอื่นเนี่ยเข้ามาติดต่ออาจารย์ก็เข้าได้ เข้ามาทำโปรเจกต์ก็เข้าได้ ถ้าจะทำตัวยังไงตอนเข้ามาต้องมีมาตรการอย่างไรกับตัวเองยังไงบ้างอาจารย์
อ๋อก็แน่นอนนะครับเราเองอาจารย์หรือนักศึกษาบุคลากรทุกคนเนี่ยนะครับเราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อสังคมอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนที่เข้ามานะครับก็ให้นักศึกษาเนี่ยพยายามปฏิบัติตามมาตรการของมหาวิทยาลัยนะครับอย่างน้อยที่สุดนี่ก็คือมีแมสนะครับมีการสแกนอุณหภูมิแล้วก็ไม่อยู่กันเป็นกลุ่ม
อ่า ครับ อ่า
นะครับพยายามให้ทิ้งเว้นระยะห่างออกจากกันนะครับก็สามารถเข้ามาได้
ครับ ทีนี้ ผมเนี่ยนักศึกษาจะตรวจเช็คได้ยังไงว่าวิชาของฉันเนี่ยอาจารย์จะอยู่ในมอที่จะมาเข้าพบตอนไหนอะไรบ้างหรือสัดส่วนคะแนนของวิชานี้เด็กจะตรวจสอบได้ยังไงอาจารย์จะรู้ได้ยังไงครับ
ในเบื้องต้นนะครับทางคณะของเราเนี่ยได้รวบรวมข้อมูลเหล่านี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการประกาศแจ้งให้นักศึกษาอีกทีหนึ่งก็จะอัปโหลดเข้าไป
ครับ
นะครับก็จะมีการบอกเลยว่าวิชานี้ section นี้นะครับอาจารย์ผู้ใดเป็นคนสอนแล้วก็มี
อ่า
Office Hour
อ่า
อยู่วันไหนคาบไหนบ้าง
เกณฑ์การให้คะแนน
การเกณฑ์ให้เกณฑ์ให้คะแนนก็ต้องถูกระบุเอาไว้ทั้งหมด
ใช่ครับอ่าทีนี้ตัวอย่างเช่นไอ้เรื่องเกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยนักศึกษาไม่ต้องกังวลใจนะคือนักอาจารย์ก็จะสอนคะแนนเก็บอย่างไรเนี่ยหรือสอบช่วงไหนอะไรยังไงเนี่ยก็เราก็ให้ดุลยพินิจของอาจารย์ประจำผู้สอนในการที่จะจัดเรื่องของการการสอบการให้คะแนนการเก็บคะแนนให้กับอาจารย์นั้นๆใช่ไหมอาจารย์ครับ
นะครับ ครับ ก็ใช่ครับสิ่งที่เราจะให้นักศึกษาไปเนี่ยมันจะเป็นเกณฑ์เบื้องต้นอย่างเช่นเขาจะบอกว่าเก็บกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
midterm กี่เปอร์เซ็นต์ final กี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่า
ครับ
detail ที่ละเอียดละเอียดเนี่ยนะครับตอนที่นักศึกษาเข้าไปใน classroom
Classroom
เขาก็จะมีการแจ้ง
อ่า
ในประมวลการสอนของรายวิชานั้นว่าจะมีการเก็บกี่ครั้งสอบ quiz เท่าไหร่หรือแบบไหนนะครับอันนี้
ครับ ครับ
detail แล้วแต่รายวิชา
ทีนี้ก็กลัวนักศึกษาบางคนอาจจะคือใน Google Classroom เนี่ยมันก็ต้องมีรหัส เดี๋ยวในถัดไปคือในนี้นักศึกษาสามารถที่จะสอบถามข้อมูลต่างๆในใน Classroom นี้ได้นะ Classroom ของเราก็คือว่า
ครับ
ข่าวข่าวสารประชาสัมพันธ์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีเดี๋ยวเราก็จะไปรวบรวมไอ้โค้ดการเข้าของ
ครับ
Classroom ของทุกๆวิชาในคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ย
ครับ
มาแปะใน Classroom นี้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ
ใช่ครับ ครับหลายคนอาจจะเคยเจอปัญหาก็คือถ้าเกิดเราลงทะเบียนแล้วก็ชำระเงินตามกำหนดเวลาที่อาจารย์เขาตั้งคลาสเนี่ยเวลาเขาเชิญเนี่ยชื่อเราอยู่ในระบบละ
ครับ อืมอืม
เขาจะเชิญเราเข้าไปได้แต่ในสำหรับกรณีของบางคนที่อาจจะลงทะเบียนล่าช้าหรืออาจจะมีปัญหาบางอย่างเนี่ยนะครับทำให้วันที่อาจารย์ดึงชื่อเข้าไปเนี่ยชื่อยังไม่มีอยู่ในระบบทะเบียน
อืม อืม
คนกลุ่มนี้ก็จะไม่ได้อยู่ใน classroom
ครับ
ทีนี้คนกลุ่มที่ตกหล่นพวกนี้จะเข้าได้ยังไงก็จะต้องมีโค้ดของ classroom นั้นๆนะครับซึ่งทางคณะก็กำลังรวบรวม
ครับ กำลังรวบรวม
ก็เดี๋ยวจะแจ้งนะครับพอเรารู้แล้วว่าเราลงทะเบียนวิชานี้นะครับแล้วเราไม่มีชื่อเราก็ไปดูโค้ดนะครับแล้วเราก็ขอเข้าจอยลงไปใน
อืม ครับ
classroom นั้นๆได้ครับผม
อ่ะ ก็เบื้องต้นนะครับทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็จะมีข้อมูลประชาสัมพันธ์เพื่อความสบายใจของนักศึกษาเนี่ยเบื้องต้นเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามีข่าวสารอะไรมาอัปเดตเนี่ยนะครับเราก็จะมาอัดวิดีโอแล้วก็มาบอกเล่าให้ถึงกับนักศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับครับผม
วันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์
ก็คงไม่มีนะครับก็ขอให้นักศึกษาทุกคนนะครับรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า
หลังมิดเทอม
เราใช่เราจะสามารถกลับมาเจอกันได้หลัง midterm
ครับ โอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวก็ขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวมาวันหน้าเดี๋ยวเราจะอัดคลิปในการแจ้งข่าวสารอีกครั้งหนึ่งครับผม
นะครับ ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ